สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิถีชีวิตบ้านบ้านพากันมามุดกุ้ง ใน ลำโดมครับ มามุดยิงกุ้ง โดยท้าวเจตมนต์คนโก้เป็นคนมุดครับ มารีวิวเบิ่งครับว่าเพิ่นสิหมานบ่มื้อนี้เพิ่งมาลงครับ เวลาตอนนี้ประมาณบ่าย สิบ่ายสองแล้วครับ เดี๋ยวมาชมเบิ่งว่าเพิ่นสิหมานบ่นะครับ กุ้งธรรมชาติครับ หามุดเอานำตอนำไม้ครับ อันนี้ประเดิมครับก่อนที่จะพายเรือออกไป หามุดอยู่บริเวณอื่นนะครับ ประเดิมลองเบิ่งว่าสิได้บ่นะครับ บรรยากาศบ้านๆครับ ตามวิถีไทบ้านนอกเราครับ อยู่ริมห้วยริมหนองริมบึง
อยู่วะ
นะครับ
ตีปู
ได้ตะปูครับบ่แม่นอั่นกุ้งครับโอ้ห่ามึงเอ้ยได้ตะปูครับ
มันปูหน้าหรือปูหิน
เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปครับว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ สวัสดีครับ